วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนแฟนเพจ เฟซบุ๊ก แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์นัดชุมนุมอีกครั้งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบหก นาฬิกาภายใต้หัวข้อซ้อมต้านรัฐประหารโดยเพจระบุว่าได้กลิ่นแปลกๆมีใครกำลังเสียบกุญแจรถถังรออยู่หรือเปล่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหก นาฬิกาขอนัดหมายที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวเพื่อการซ้อมต้านรัฐประหารปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมีกระแสรัฐประหารเกิดขึ้นบ่อยครั้งซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั่นเป็นสิ่งไม่ควรเกิดขึ้นแต่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสอนให้รู้ว่าเราไม่สามารถวางใจได้ด้วยเหตุนี้จึงขอเชิญมาทุกท่านมาร่วมชุมนุมกันเพื่อซ้อมรับมือกับการรัฐประหารที่มีโอกาสเกิดขึ้นรัฐประหารคือการล้มล้างการปกครองและถ้าการนั้นมาถึงประชาชนจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วเจอกัน